มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว เงื่อนไขผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงภาพรวมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท หลังจากนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงการเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ว่าถือเป็นที่สิ้นสุดเงื่อนไข ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินโครงการจำนวน 50 ล้านคน ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน และหรือมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท ทั้งนี้จะไม่มีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติเพิ่มเติมอีก ส่วนที่มาของแหล่งเงินทุนยืนยันว่าจะออกพระราชบัญญัติเงินกู้ เพื่อกู้เงิน 50,000 ล้านบาท โดยกู้กับสถาบันการเงินในประเทศ ส่วนที่ฝ่ายค้านมองว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือวินัยการคลัง ฝ่ายกฎหมายและก็ทีมเศรษฐกิจนั้นได้ศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบแล้วไม่ขัดต่อ หลักของรัฐธรรมนูญวินัยการเงินการคลังอย่างแน่นอน เงื่อนไขโครงการนั้นมี ก็คือให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน แล้วก็มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท กรณีถ้ารายได้เกิน 70,000 บาท แต่ว่ามีเงินฝากน้อยกว่า 500,000 บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่ารายได้น้อยกว่า 70,000 บาท แต่ว่ามีเงินฝากมากกว่า 500,000 บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกันสำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นั้นรัฐบาลจะออกโครงการ ให้สามารถลดหย่อนภาษีเงินในบุคคลธรรมดาจากการซื้อสินค้าและก็บริการแทนค่ะ ส่วนการใช้จ่ายใช้ต่อยอดจากแอปเป่าตังนะคะ จะใช้ได้กับร้านค้าที่อยู่อำเภอเดียวกัน กับบัตรประชาชนใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 6 เดือน และหากไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้น สิทธิ์ที่เหลืออยู่ก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ และเงินที่ถูกใช้จะเข้าไปอยู่ระบบแล้ว และสามารถใช้จับจ่ายต่อไปจนถึงเดือนเมษายน 2570 ค่ะ ยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ